ฮัลโหลออนดีใจด้วยข้าราชการคนใหม่ ขอให้ไปอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ lucky in game lucky in love นะจ๊ะ แล้วก็จะบอกว่าคนยุคเรานี่แหละที่จะเข้าไปพัฒนาระบบราชการ เฮ้
ค่ะเนื่องจากนัดจ่าอรมาสองอาทิตย์กว่านะคะ แล้วก็ไม่เคยได้นัดเลยฮอตมากช่วงนี้เลยอัดคลิปมาขออวยพรให้จ่าอรเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ แล้วก็พบรักแท้ที่ภูเก็ตนะคะ
มึง เขินอะโชคดีนะกูจะคิดถึงมึงขอให้ได้มีที่ภูเก็ตเยอะๆแต่
ออนสู้ๆนะ ไปทำงานภูเก็ต โชคดีจ้า
ไปทำงานภูเก็ตขอให้มีความสุขมากๆนะออน happy fighting ไปมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะออน เย้
จ่าอรเดินทางไปภูเก็ตโดยสวัสดิภาพ ออยู่ที่ภูเก็ตอย่างมีความสุขนะเว้ยแล้วก็หาผัวฝรั่งให้ได้ ตอนนี้ทุกคนอยากอุ้มหลานฝรั่งมาก
ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที
ขอให้ออนนี่มีชีวิตที่ดีที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ได้เป็นผอ.กรมประชาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมกูนะ
ติดชานมไข่มุกเราอยู่แก้วหนึ่งลืมแล้วป่ะ เป็นชาวภูเก็ตที่ดีนะฮะอยู่นู้นดูแลสุขภาพด้วย ไว้เจอกัน
ออน ไปอยู่ภูเก็ตแล้วขอให้สนุกสนุกนะยะ เดี๋ยวจะไปเที่ยว
ไปอยู่นู่นน่ะ อย่าแรดให้มากนะมึง เดี๋ยวเป็นเอดส์แล้วก็ระวังท้องด้วยนะมึง ป้องกันด้วย ใส่ถุงยาง ใส่ถุงยาง เดี๋ยวกูสอนให้ ขอให้มึงโชคดีแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวว่างๆกูไปหา โชคดีมึง รักมึงนะ จุ๊บ
สวัสดีจ้าน้องออน แหมโชคดีที่วันนี้ยิ้มแต่งหน้าสวยนะ เลยยินดีถ่ายคลิปให้ เอาเป็นว่าขอให้มีความสุขรุ่งโรจน์ที่ภูเก็ตนะจ๊ะ โชคดีมากๆเลยนะจ๊ะที่เธอได้ลงใกล้บ้านเกิดตัวเองเนี่ย ฉันก็อยากกลับบ้านบ้างนะ นี่เธออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ภูเก็ต แฮ่ๆเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ่อยๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย คิดถึงนะ น้ำตาเล็ด
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึง เธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ